เริ่มแรกเราก็จะมาสเปรย์บำรุงก่อนนะคะ นิดนึงเนาะให้แบบผิวมันตื่นมันชุ่มชื้นนะคะ เราจะแบบว่าไม่ได้บำรุงอะไรเยอะนะก่อนแต่งหน้านะคะก็ธรรมดาเลย เสียงแบบเสียงแหบเสียงไม่ค่อยมี ต่อไปเราก็ลง ครีมบำรุงอีกนิดนึง ลุคที่เราจะแต่งวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นลุคแบบเบาๆเบาๆเลยเนาะ นะคะต่อไปเราก็ครีมซองเลยค่ะในเซเว่นปกติ นี่เป็นเบสปรับสภาพผิวให้มันแบบ สว่างนิดนึง แล้วเราก็ลงไปให้มันแบบมีความสว่างนิดหน่อย มันก็เป็นแบบ มีพวกเนี้ยมันมี SPF กันแดดอยู่แล้วนะ ลงเข้าไป คอคือ ตาก็บวมหน้าก็บวม เรารอให้ผิวมันเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนอื่นเนาะ เนี่ยก็เป็นคนที่มีริ้วรอยมีปัญหากระสิวผิวไม่สม่ำเสมอนะคะก็ ปกติเหมือนคนทั่วไปนะ ต่อไปเราก็จะมาครีมซองเหมือนกันค่ะชอบใช้ครีมซอง มันไม่แพงดีแล้วมันก็ เหมาะกับเรา นะ อันนี้ก็เนี่ยรองพื้นปกติธรรมดา ไม่ได้ลงเยอะนะเป็นคนไม่ชอบลงรองพื้นเยอะเลย ค่อยๆตบค่อยๆแท็บนะคะ ก็อันนี้ก็ข้างที่ลงกับข้างที่ยังไม่ลงก็คือ ผิวมันก็จะแบบสม่ำเสมอขึ้นแต่พวกริ้วรอยอะไรพวกนี้มันก็ยังคงอยู่นะเราก็ ไม่ได้ต้องการที่จะปกปิดอะไรมันมากเราแค่ต้องการให้แบบผิวมันสม่ำเสมอขึ้นนะคะก็ทำสองข้างให้เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะก็รองพื้นแล้วก็ประมาณนี้นะคะผิวมันก็จะสม่ำเสมอขึ้น นะอันนี้ก็นิดนึงคอนซีลเลอร์นะคะเพราะว่าใต้ตาเนี่ยค่อนข้างแบบ คล้ำเนาะ ก็ลงไฮไลท์เนี่ยสิวก็นิดนึง นิดนึง นิดนึง นิดนึงจริงๆอ่ะแบบ อันนี้เป็นแบบ ผิวที่เหมาะสำหรับ การ everyday look เนาะประจำวันที่แบบว่าไม่ได้ต้องการการแบบ ปกปิดมากอะไรมาก แล้วก็ผิวมันก็หายใจได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบถ้าเลือกได้ก็คือจะไม่รองพื้นเลย คือบำรุงเสร็จก็ ลงแป้งอะไรอย่างเงี้ย ทาครีมลงแป้งแต่แบบ อันนี้ทำคลิปให้เห็นนะเนาะว่าแบบมันก็ช่วยในการปรับสีผิวให้สม่ำเสมอได้ นะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็รอแป๊บหนึ่งให้ทุกอย่างมันเซตตัวนะคะ แล้วเราก็ค่อยไป ลงแป้งเซตผิวเนาะ ค่ะ ก็ลงแป้งเซตผิวก็ปัดเบาๆ ปัดให้มันแบบว่า ไปล็อกพวก ครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้มันเคลื่อนตัวนะ เนี่ยเราก็ปัดเบาๆแค่นี้เอง พอไม่ชอบอะไรเยอะๆ ฝุ่น ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงานตานะคะ งานตาก็ง่ายๆเลยค่ะ เนาะ ใช้ eyeshadow stick นะคะ แบบเราต้องการให้ตามันตื่นนะเนาะ ก็ใช้สีที่มันแบบ มีโทนสว่างหน่อย แล้วก็มี shimmer นิดนึงนะ ให้ ตามันตื่นอะ ตื่นเช้ามันก็แบบง่วงๆเนาะ ก็ให้ตามันตื่นเลย พร้อมที่จะแบบว่า ออกไปเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย ใครไม่มีอุปกรณ์ก็ใช้นิ้วเกี่ยไปเลย วันนี้คือแบบเราทำคลิปง่ายๆเนาะ แบบ นิ้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นิ้วเกี่ยได้เลย เนี่ย เห็นปะทุกคน เนี่ย ถ้ามันเหลือเราก็แค่แบบเก็บออก เนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทาข้างตาล่างด้วย แล้วมันจะแบบว่าไม่สม่ำเสมอคน ไม่มีกระจกอ่ะ ตาล่างเนี่ยก็อาจจะแบบปาดยากหน่อย ก็ถ้าใครมีอุปกรณ์แบบแปรงเล็กๆก็ เอามาเบนหน่อย นี่นะจ๊ะ แล้วก็ เดี๋ยวแบบว่ามันจะดูง่ายเกินไปเนาะ เราก็เนี่ยใช้คุ้ม บัตรออนอะไรแล้วก็เอามาแบบ อะแดปใช้ด้วยกันได้นะ เราก็จะเอา สีสว่างที่เราเตรียมไว้อะนะคะ เนี่ยมา tap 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 มัน ให้มันติดทน เนาะ วันนี้แต่งแค่นี้แหละ ไม่แต่งเยอะ ง่ายๆ ปัดมันฟุ้งๆ ใต้หลังด้วย นะ แล้วก็ถ้าแบบใครกลัวมันแบบมีมิติไม่พอเราก็เพิ่มความเข้มนะ ใช้สีน้ำตาล เพิ่มความเข้มไปแค่ตรงเนี้ย ตรงนี้พอจิกตรงนี้พอ เนี่ยแค่เนี้ย ค่อยๆลงแบบเบาๆมือนะ ไม่ต้องไปลงแรง ค่อยๆแตะสีบ่อยๆ เงี้ย ใครอยากแบบ มีตาสองชั้นก็ติดเทปตาสองชั้นเนาะ แต่เราขี้เกียจติด เรามี3ชั้นละ อันนี้ก็คือจบกับงานเบนตานะ แล้วเราก็ใช้แปรงมันพุ่มๆอ่ะ แบบถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องนะ แต่ว่าเราติดไง เราติดที่จะแบบเกลี่ยๆเบนๆให้มันแบบนิดนึง ต่อไปขั้นตอนต่อไปเลย ไม่เสียเวลา ดัดขนตานะคะ ขนตาเนี่ยสำคัญมาก นะ ดัดจาก ปลาย เราจะดัดจากปลายตาก่อน ปลาย มากลาง แล้วก็ไปที่โคนนะคะ ถ้าทำบ่อยๆทำชำนาญแล้วมันก็จะแบบไม่ได้กลัวนะเนี่ยขนตามันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะเนี่ย นี่ นะถ้ามันขึ้นจนพอใจแล้วเราก็ไปทำอีกข้างหนึ่ง เริ่มจาก ปลาย กลาง โคน อันนี้มันยัง ขนตาข้างนี้มันจะดูสั้นกว่าข้างนี้ เราก็ทำ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ปัดมาสคาร่า ล็อกขนตาไว้เลย อึบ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  feel ฟุ้งหวานเบาๆ ค่อยปัดให้มันเรียงเรียงเส้นนะจ๊ะแต่ เนี่ย ก็มาสคาร่าที่เราใช้ก็คือแบบในตำนานเลย Maybelline เน้นตรงโคนไหนเห็นปะ ล็อกมันไว้ที่แบบมันขึ้นมันก็จะแบบว้าวขึ้นมาอย่างเงี้ย จุ่มทีเดียว จุ่ม แล้วก็ปัด ถ้ามันเยอะไปเราก็แค่ปัดปัดออก เห็นปะมันก็จะขึ้นแบบ ขนตามันก็จะขึ้น ใครไม่มีขนตาก็ลอง แบบค่อยๆดัดดู ค่อยๆปัดดูนะมันขึ้นนะตัวเอง แล้วก็ ตาล่างสักหน่อย มันจะได้แบบเท่าๆกัน อ่ะ เสร็จกับตา แค่นี้จริงๆ ถ้าใครอยากกรีดอายไลเนอร์ก็กรีดอายไลเนอร์แต่ว่า เราไม่ได้อยากกรีดอายไลเนอร์เพิ่มนะคะ เรา วันนี้อยากจะเป็นลุคประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราไปต่อกันที่งานคิ้ว งานคิ้ววันนี้นะคะ คุณซินดี้ก็จะ ใช้เพียงน้องเจล น้องเจลปัด ปัดให้น้องเขาเป็นทรง ที่กันไว้มันก็เริ่มยาว แต่ก็โนสนโนแค่ นี่ปัดอย่างนี้ ปัดอย่างนี้ ใช้เจลปัดนะคะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาแป๊บหนึ่ง ให้เจลเขาได้ทำหน้าที่แบบ ฉันคือเจล คลิปนี้ก็เพลินๆนะคะ ดูยาวๆไป เสร็จแล้วก็เราไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะนะ เราก็จะใช้ตัวนี้ อุยขึ้นไป อุย มันก็อยู่ที่ขนคิ้วด้วยนะ ฉันนะขนคิ้วหนาสั้น มันก็จะประมาณนี้อ่ะ ใครที่ขนคิ้วแบบเส้นบางๆหน่อยอ่ะ สวย ยาวๆเส้นบางๆก็จะทำสวยนะ ขนคิ้วมีปัจจัยต่อการทำคิ้วอุยมุยตุยหมอยยิงกอริล่า นะ อยากให้ทุกคนเข้าใจในตรงนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบ ปัดคิ้วแล้วคิ้วอุยคิ้วตุยเหมือนกันหมดนะคะ ประมาณนี้ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วยังไร เราก็ เติมมันนิดนึง นะ แต่อันนี้มันใช้มือไม่ได้นะจ๊ะ แปรงคิ้วเนี่ย เราก็เติมเข้าไป เติมไปนิดนึง ไม่ได้ต้องการแบบ ความเป๊ะนะ ต้องการความธรรมชาติเนี่ย แค่เติมที่มันเป็นขาวๆไปแค่นี้เองทุกคน เนี่ย ตรงนี้มันขาวใช่ป่ะ เราก็เติมมัน ถมมันเข้าไป ใกล้ๆ นะคะ อันนี้ก็คือของฉันก็คือโอเคแล้ว นะ เดี๋ยวยังมีตรงนี้นิดนึง เป็นคนที่คิ้วไม่เท่ากันนะคะ เป็นคนที่คิ้วไม่เท่ากัน โครงกระดูกคิ้วไม่เท่ากัน นะ ข้างนึงมันจะโก่งกว่า ข้างนึงมันจะกดต่ำกว่า แล้วก็ทำให้ข้างที่มันโก่งถมใต้ท้องมันให้เต็ม โอเค จบกับคิ้ว จบกับตา ไปที่งานแก้ม งานแก้มวันนี้จะปัดสีที่เราชอบนะคะ เราจะ ลงไป อันนี้ก็คือถ้าใครมีแบบบัตรแบบดินยุบยุบอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างมัน ก็ใช้มือได้นะคะ แต่ว่า เรา ใช้แปรง แบบแว่นตาไว้ใส่ พอค่ะ แค่นี้พอ นะ เดี๋ยวเราต้องไปเจอประชาชีนะคะ วันนี้จะแบบว่าไม่ได้ contour กรอบหน้านะ เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้แบบมีกรอบหน้าเรียว V shape อะไรนะคะ แต่ว่าต้องการมีดั้งโด่ง มีดั้งโด่งก็คือต้องทำดั้ง เอาแปรงพุ่มๆ เอาแปรงพุ่มๆ contour แต่ถ้าใครอยากมีกรอบหน้าก็แค่ปัดกรอบหน้านะ แต่วันนี้เราไม่ต้องการมีกรอบหน้ามากมาย อยากให้มันได้แบบธรรมชาติ ให้มันดูแบบมีอะไรนิดหน่อย พอเพียงแล้วสำหรับเรา อึด อึด นัวหน่อย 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 นัวนิดนึง นัวนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเป็นการทาลิปสติก ง่ายๆ ทาลิปสติกก็คือสีเดียว ใครอยากสีเดียวก็คือสีเดียวจบ แต่ว่าถ้าใครอยากให้มีลูกเล่นหน่อยก็เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะ แต่ว่าซินดี้พอใจที่จะเป็นสีนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ผมนะ เราก็ต่อกันที่ผม แล้วก็จะหาแบบ เป็นคนชอบแบบเปิดเหม่งเนาะ นิดนึงเราก็จะหา accessory ติด ที่ผม นะ เนี่ย แบบน่ารัก พรุ่งนี้ก็พร้อมแบบไปเลือกตั้งได้แล้วนะ กับ สบายสบายอ้อ <coughs> ลืมบอกไปว่าเราเป็นคนสายตาสั้นก็คือแบบ makeup สาวแว่น เมคอัพสาวแว่นก็คือไม่ตาย ก็คือยังมีแบบสีสันทะลุรอยแว่นออกมา ได้นะทุกคน พรุ่งนี้ก็แต่งหน้าแบบ feel เบา feel ใส นะ ไปเลือกตั้งกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ซินดี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าจะไปนอนละ นะคะเพิ่งตื่นมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็จะนอนละ นะคะยังไงก็พรุ่งนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ ไป เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะนะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะ